เสาอันดวงขึ้นดวงลงหลดซื้อเลขก็บ่ถูก
แล้วแล้วงวดได้งวดได้มาหามาหาแม่ไก่อยู่นี่ว่า อันเพิ่นการันตีก็น้องไผ่เพิ่นว่าอันซื้อเลขกันผู้หนึงซื้อกลับผู้หนึงซื้อบ่กลับ
เออ
สู่น้องไผ่ก็บ่ได้เด้อ
บัดนี้ บัดนี้ไปถือของน้องไผ่
น้องไผ่ถืออีหลีติงวดนั้น
อืมมันนึงอะน่ะ
เอาแล้วบ่กลับติแม่
ตะกี้ พอได้เงินใส่ว่าแต่ฝันเลขเออซื้อตัวนี้เหรอว่าซั่น
อื ม
นั่นล่ะนั่นล่ะจังว่าได้ยิน
คอยดีมักสิซื้อตัวเดียวแล้วออกอีหลี
อืม
ถือห้าหมื่นก็ซื้อตัวเดียวหั่นล่ะ ถือตะกี้ฝันว่าแต่พอศูนย์ให้แม่งคุยซื้อห้าศูนย์ห้าสิบตัวซั่นออกห้าศูนย์เลยแหม่
เออ พูด
แล้วมักถือจังซี่อีหลีถือเทื่อ้ละสองหมื่นสามหมื่นนี่ล่ะหาบ่ถือเป็นแสนคือหมู่ดอก
โอ เฮาบ่ได้ซื้อเลขหลายตัวมันก็ดีอยู่
อืมหากซื้อเลขตัวเดียวมันทำมีกำไรหลาย
แต่ว่าได้ยินตั้งแต่แม่ไก่โอ้
เดี๋ยวนี้รู้โอ้ยยังให้จักสิบตัว <laughs> ของบ่ใกล้
ขวดอ่ะโอ้ย แม่ก็ได้ ถ้าวาสนาหลายๆได้ไปใส่ก็มีแต่ผู้หาข้าวให้กินได้อพอ
แต่ แต่ว่าก็บ่แม่น นั่น คิดฮอดได้พอคันคันคนเฮาคันคนบ่เคยอยู่นำกันมันก็
แมนแมนแมน
สวัสดีค่ะวันนี้แม่พิมพ์ก็ได้มาเยี่ยม เฮือนแม่กายกับพ่อเฮาเนาะค่ะเนาะ อัน เอฟ ซี ติดตามแม่พิมพ์ก็จะจำได้ดอกค่ะ ตะกี้แม่พิมพ์มาอัน ทายถ้ำเลขแม่จารุณีกับแม่กายเนาะค่ะเนาะ แฟนคลับเพิ่นก็หลายอยู่จ้ะตะกี้แม่กายแล้วก็ขายของนำแม่พิมพ์นี่แหละขายของอยู่คลองถมทั้งเราอันขาย เป็นแม่ค้า อยู่ในตลาดทุ่งฝนเลยค่ะ ตอนนี้ได้ผันตัวเองมาอยู่ใช้ชีวิตอยู่น้ำ สวนเราอยู่น้ำป่ายางอยู่น้ำไร่น้ำนาค่ะ เศร้าเป็นแม่ค้าแล้ว มาตามค่ะ คือหอดเรา มาปะได้ยินพ่อเว้าเรื่องเลขแล้ว อุ้มไปเฮ็ดแนวกินมาสู่พ่ออุทิศก็แม่พิมพ์กินข้าวกินน้ำอีกแล้วโอ้ยจะแม่นบุญหลายเด้อไปไสก็มีแต่ผู้อยากให้แม่พิมพ์กับพ่ออุทิศได้กินน้ำ ค่ะ ตะกี้ก็อุดหนุนกันเป็นประจำเนาะค่ะเนาะแม่พิมพ์ก็ได้ซื้อ ของซื้อหยังนำกันก็เล่าเล่าก็อุดหนุนแม่พิมพ์แม่พิมพ์ก็อุดหนุนเล่าค่ะ ก็เลยฮักแพงกันนี่แหละค่ะ มื้อนี้ว่าอั่นสิเว้าเรื่องเลขให้ฟังว่าซั่น ก็เลยดีใจหลายเนาะค่ะเนาะที่ได้ตัวดีฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะ พอเรากับมาแต่สวนแต่นา จักได้หยังมาแหน่แม่กายทั้งได้กุ้งได้ บักฮุง ได้บักหอยว่าซั่นได้มาหลายอย่างมาให้แม่กาย นี่ค่ะบักฮุงเก็บมาเต็มกระตาหมอกเกาะ
เองเช้าบ่ได้
ฟังเสียงแม่กายเฮ็ดแนวกินสู้กิน
เดี๋ยวนี้ต้องมีโซนน้ำโซนนอน
<laughs> ตามปกปกเป๊ก
โซนหญ้าโซน ขันเฮาสิเลี้ยง
นี่ค่ะ เอฟ ซี เอ้ยเฮามาฮอดบ้านคนดวงเฮง
กินแล้วก็นอนแล้วไปกินน้ำเราเฮาแห้งบ่ไหวแล้ว
ตะกี้ถือเลขเป็นอับอันดับหนึ่งเลยค่ะเพราะเฮากับแม่กายนี่
เก็บแล้วตะกี้กับยายเนี่ย ส่งลูกเรียนหนังสือที่แรก
ถือเลขตลอดค่ะ อันนี้คือมาเห็นมอเตอร์ไซค์คันนี้แม่พิมพ์คือหักแต่นอบาน
จังว่ามื้ออื่น เลขออกเนาะขายเลขตะกี้ได้ขายดีเด้เนาะนั่งขายอยู่เฮือน้คือ
โอ ยให้สุขให้มานเด้
เมียก็เป็นรอบเจ้าของนั่งขายอยู่เฮือน
อ งวดนี้
บาทนี้ก็จำมื้ออื่นนี่ออกมื้อนี้เตรียมบ่เป็นแนวที่ดีหรอก
งามคัก นี่ค่ะพอเฮาไปหน้ามากก็ได้บักหอย
เลี้ยงควายนี่เป็นรอบสาย เพราะว่าเฮาเห็นโบ
แต่ว่าเขาต้องเป็นคนใส่เงินบ่เก่ง
ได้บักหอยได้อีหยังมา
เป็นเงินรอบ
พุ่นน่ะแม่จารุณีมาพอดีแม่หวัดดีจ้าจำกันได้อยู่ได้นี่เนาะ
จำได้อยู่จ้าแต่นี่คือสิลองฟังเนาะ
ก็ฮอดได้นี่มาเยี่ยมอีกแล้ว
ใช่แน่อยู่ใช่แน่อยู่ตรงละ
สาขาหวย
พอดีเลยมาหากัน
แต่ละแต่ว่าสิมาหาอาจารย์มาตามข่าวอาจารย์
สีทองสีทองบ่เปลี่ยน
นี่ล่ะค่ะบักหอยเรา ไปตำก็ตำบักฮวงเนาะ เอฟ ซี เนาะเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ
ยังไงส่วนศูนย์หาศูนย์หกศูนย์เก้าเท่านั้น
เพิ่นน่ะมาฮอดแม่จารุณีเฮาเนาะค่ะเนาะโอ้ยดีใจหลายมาฮอดกันละ
มันก็มือรับหน่วย ไม่แอบแหบเลยบ่ได้
เอาก็เลยบอก
อืม
ขาออกเหลือสิบตัวมันไม่เห็นเลขสามหาตกสองตัวโอ้ย
เหลือแต่เหลือสิบตัว
เอา
เป็นดวง
ใครอยู่ดอกก็ยังเหลืออยู่ดอกครับ
ม่วนหกเก้าเหมือนกันลงมายี่สิบตัวแล้วก็ไปขาออก
ไปสิพาออกเด้อบัด
นี่ค่ะมีแต่ข้อเลขมาหากันบาดนี้เอาละเด้อ เอฟ ซี เฮาสิได้โชคได้มานำกันแล้วบาดนี้ คุณแม่แล้วก็ถือเลขสุงวดค่ะคุณแม่จารุณี
แต่ว่าซื้อเลขซื้อ
กับแม่กายกับคอเฮาเนาะค่ะเนาะ
ซื้อแล้ว
แม่พิมพ์เขาทิศมาเยี่ยมก็ดีใจหลายนะจ๊ะไก่ก็เลี้ยง เลี้ยงไก่เลี้ยงหยังไว้เต็ม ใส่ชีวิตอยู่สวน นี่ค่ะ แม่กายว่าไปเบิ่งสวนแม่แม่พุ่นน่ะสวนอัน ตะบองเพชรน้ำโศกเล่าว่าซั่น ตั้งแต่เอามาปลูกก็ได้โศกได้ลาภพี่เด้อแล้วแม่พิมพ์เอ้ยว่าซั่นแม่พิมพ์เลยก็เลยมาถ่ายทำให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อค่ะ กำลังเพาะพันธุ์ เต็มหนึ่งจ้ะ โศกดีเด้อเอานี่มาปลูกคือจัง ถือเลขเรื่อยๆอยู่ค่ะว่าซั่น ใจรักเด้อค่ะจังค่อยสิปลูกได้แม่พิมพ์ว่าต้นนี้ แม่พิมพ์เคยเอาไปปลูกอยู่ ก็บ่เติบบ่โตน้ำเขาดอกปลูกอันแนวน้ำน้ำนี่จักเป็นจังไดแม่พิมพ์ก็พออุทิศ ปลูกบ่ค่อยได้น้ำหมูอันน้ำน้ำนี่จ้ะเพราะอุทิศบ่มักแนวมีน้ำ แต่ว่าผู้เพิ่นถือสโลกก็ถือสโลกเนาะค่ะเนาะ ยันน้องอันดาก็เต็มนึงเพิ่นปลูกกันเพิ่นก็มีโศกมีลาภแม่กายเพิ่นก็ว่าเพิ่นโชคดี เพิ่นก็เอามาปลูกมาเพาะ มื้อนี้มาขอโศกขอลาภนำเด้อ ให้มีโศกมีลาภนำกันทุกคนค่ะ เอฟ ซี มีโศกนำเด้อ เลื่อนพอซ้ำเราเลยจ้ะ แม่กำลังบอกเรื่องเด็กละเดี๋ยวแม่พิมพ์ไปถามให้
ไม่ว่างวดนี้เราไปถามที่มือไปเมื่อวาน เราซื้อเท่าไหร่ เป็นตำรวจปลดเกษียณปลดกระทง
ตำรวจ
แค่นั้น
งวดวังหันบ่แม่
แม่นพ่อมานำได้เทียนนำได้
อืม
ถือน้ำได้เทียนน่ะสีสุวรรณหันสามแสน
ปาด
เราก็ไปซื้อยาไว้รวมเบิดได้เก้าแสน
เพิ่นฟันได้บ่แม่
เอ๊ะมีหมองมาล่ะ
เลขมันมีหมองมา
โอ้ยเนาะ
มีหมองมาล่ะ
งวดนี้บอกจักตัวนี้เด้อ
มันก็สิถามเราอยู่นี่ว่า
จ้า
เราสิลองไปถามที่มือว่าจะมือว่ามาซื้อตัวใดไป คันเขาเสียวน้ำพระเจ้าค่ะ พระเจ้ามาซื้อสินะ
บางเทื่อเขาเจ้าก็แพงอยู่เด้อเนาะแม่เนาะ
เออมาคือกันเลยเนาะเลขเนาะ เจ็ดเจ็ดเก้าสี่สามสามสี่
งวดนี้บ่แม่
จ้ะผู้ผู้คนถือเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
อืม เพิ่นถือสามแสนวังหันบ่จ้า
ถือเก้าแสน
ปาด
เลขสองตัวจะคือบังเอิญ
โอ้งวดนี้เพิ่นซื้อตัวนี้ติ
ก็ประมาณนะวะเก้าเจ็ดกับสี่สามเนี่ย
นี่ล่ะอันเลขบ่มักนี่ล่ะมันลอยออกแม่
เก้าเจ็ดกับสี่สามมันจะ
อืมแต่ว่าหนูก็ฝันแต่เรื่องเก่าๆมันสิอันเลขตัวเก่าเนาะแม่เนาะคิดว่าอยู่เด้อนี่โอ้ยเพิ่นถือตั้งเก้าแสนว่าซั่น
ตุ้มก็ต้องไปใส่ดอกเลขเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดมันอยู่นี่หรอ
เขาเพิ่นถือตั้งเก้าแสนเพิ่นซื้อเลขเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดกับสี่สาม
เก้าเจ็ดกับสี่สามว่าซั่น
งวดใหม่นี่
นี่วันไหมเก้าเจ็ดกับสี่สาม
อืม
เขียนทางไหนไปยังจัง
เขียนไหมนะ
ปาดเพิ่นถือบ่หันเพิ่นถือหลายคักแน่
สิบสิบเก้าแสนเลขสองตัว
หมกเห็ด หมกเห็ดปวกตัวน่ะ
วาด นี่ค่ะแม่เฮาหมกเห็ดปวกว่าซั่นนี่ล่ะค่ะวิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอฟ ซี เด้อมากินหมกเห็ดปวกนำแม่กายเฮาเด้อจ้ะ <laughs>
<laughs>
ทั้งได้กุ้งทั้งได้เห็ดทั้งได้บักฮวงมาพอเฮา
พันอาบดอกนะ เพราะว่าแม่นอาบแล้วก็สิได้ไปเปลี่ยนผันเขาไปส่งหลานเลยสิกินเขาวแล้วก็ค่อยสิไปเปลี่ยนผันแล้วค่อยจะมาอาบน้ำแล้วค่อยสิเข้าไปเทื่อเดียว
ค่ะ เนาะ ใช้ชีวิตอยู่สองตายายมีความสุขจ้ะ เลขก็ถือสุงวดว่าซั่นมาฮอดก็ได้ตัวดีแล้วเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
เบิร์ดกันนี่ล่ะมาเอาอยู่นี่ล่ะมาเอาอยู่นี่คนก็เบิ่งเป็นหมื่นสองหมื่นนี่มาเมา
นี่ล่ะค่ะ มะพร้าว พอเฮาก็เอามาแต่สวนเราหน่วยบักใหญ่หนึ่ง
ถือบ่ถือก็บ่ได้ว่าดิ เขาจะว่า
นะคะ
ผู้เจ้าคือหูจัก
อยากเฮ็ดหยังกินก็เฮ็ดแล้ววะ
เจ้าเข้าใจมีแต่ผู้เว้านำแต่เขาเจ้าเว้ากันนะ
บ่อึดบ่อยากค่ะ ออกฮอดเจ้าพุ่นนะ
มีความคิดดีเนาะมีไอเดียดีเว้ย
ส่วนไปขายเฮ็ด
ซุ้มนี่เล่นโทรศัพท์ก็บ่เป็น
ค่ะมื้อนี้แม่พิมพ์ก็จะสรุปเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ว่า มาฮอด มาเยี่ยมแม่กายมาเยี่ยมพ่อเฮา กับแม่จารุณีนี่ล่ะค่ะเพิ่นเราเว้าเรื่องเลขให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ผู้นี่เพิ่นถือกหลายหลายว่าซั่นถือเก้าแสนว่าซั่นค่ะงวดบางหนึงนี่เพิ่นถือเก้าศูนย์เนาะค่ะเนาะ บาดที่นี่งวดนี้เพิ่นซื้อตัวนี้ว่าซั่น คุณแม่จารุณีบอกให้ฟังแล้วเด้อค่ะแม่พิมพ์ก็เลยจะสรุปให้ เอฟ ซี ฟังเนาะค่ะเนาะ
ไปเลี้ยวเบิ่งอยู่ดอก
นี่ล่ะค่ะเพิ่นถือเก้าแสนเลขเพิ่นที่มาที่ไปจังใดเพิ่นบ่บอกเด้อค่ะเพิ่นว่าเพิ่นแพง เพิ่นอยากปิดกั้นค่ะเพิ่นย้านเลขเต็มเลขหยังจังซี่เนาะค่ะเนาะ
เออเห็นเขาว่าอยู่อยู่ฝั่งนั่นแล้วสั่น
ค่ะผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์นะอย่างมีโชคนี่เด้อค่ะ
มันมีแต่ไปกับยายหลานแล้วเอาหลานหน่อยแล้วไปน้ำมันก็เลยบ่ได้ไปแวะ
มื้อนี้ก็มาเยี่ยมแม่เฮาเทิงมาบอกโตดีเทิงมาขอโตดีกันนี่ล่ะค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งอยู่
มาเพิ่นก็ดีใจหลายกำลังเฮ็ดแนวกินสู่แม่พิมพ์กินอีกละก็พ่ออุทิศ
มันจะเป็นบ้าน
ขอโศกหมานร่ำรวยนำกันเนาะค่ะเนาะมาเยี่ยมบ้านคนดวงเฮงมื้อนี้ขอให้เฮงนำกันค่ะก็มาได้ตัวดีฝากเด้อค่ะเด้อ
ช่วงผมถือเลขอะไรผมก็
นี่ล่ะค่ะ
ที่ว่าเตะ
เก้าเจ็ด กับสี่สามเนาะค่ะเนาะ ขอให้โศกให้หมานำกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อสำหรับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
เขาไป พ่อไปแล้วคือคือกันนี่ล่ะ
อยู่สองเขาคือกัน
สองเขา
ใครเนาะแต่เจ้านุ่งหน่อยยังนุ่มเนาะ มันก็ยังมีแห้งสูงอยู่